ลูกนี้ เขาตียังไม่สุดแรงถ้าตีสุดแรงมันแรงเอ๊ะเอ๊ะ หน้าลูกจ๋าตี ยังไม่ดีสุดเลย แต่ก็รัก
น้องตีแล้วมันเซ
ทำไมจ๋าถึงตีแบบไม่เป็น
น้องตี น้องตีแล้วมันเซอะ
ตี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 แบตทำไมจ้าตีแบตไม่เป็นเลย
แม่ไปเล่น
แค่ตี
หนูเหนื่อย
อันหนึ่งเหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวทำมันบ่น
ไอจะตีกับเรา เหรอไม่ทำไมให้แกตีรับลูกมัน
เจ๊
ไปเรียกลุงโบ๊ทไปไปเรียกลุงโบ๊ทไป
ไม่ได้ ลุงบอสมาตีแบตกับทับหน่อยไม่มีคู่จะตีแล้ว
ลุงบอส
อ่ะพี่
อ้าวลุงบอสั
ภูพิงคร บภูพิงครับ
ลุงบอส
เออลุงโบ๊ทเข้าบ้านแล้วไม่ต้องเรียกแล้วไม่ต้องเรียกแล้ว
เยอะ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 
ไม่ต้องเรียกแล้วลูก
ไม่ต้องเรียกแก ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมเนี่ย
จ๋านี่พูดไม่เพราะนะลูกนะ
โรยอ่ะไม่ใช่หมา
มันเป็นหมา
ใครจะไม่โดนเรียก แม่
มานั่งลงมามานั่งลงมา ป๊อปนั่งลงหยอกน้องมาลูกมา
มา
อะไร
เดี๋ยวมันจะโดนน้อง
เอามาจะตีด้วย ตีกับใครอ่ะ
ใครอยากตีกับเด็ก ไม่มีหรอก ไอ้เดี๋ยว
ต้องรอลุงบอสออกมาก่อน
นั่นโดนกินอีกแล้วเห็นไหม แม่เห็นไหมน้องจะเป็นนักแบดแล้วนะ จะตีแบดแล้วเหรอ
ระวังนะระวังโดนพี่จ๋านะล
จุ่มจุ่มูจุ่ม
ก นั่นน่ะโดนแล้วไหมล่ะ
นั่นนะ
โดนแล้วไหมล่ะ
กินอีกแล้ว
นั่นน่ะ
เดี๋ยวสายขาด
อู้อู้ เออ
ไม่ต้องแกอย่าหยิบนะ
เออ เด้อ เออเออ นักแบดในอนาคตอันใกล้ครับ
อ๋อนักแบด เอาจับเอาถือ นักแบดครับตีหัวเกตได้เลยครับคุณครูครับ
นั่นนะครับ
ตีหัวคนนู้นครับไม่ใช่คนนี้ บอกคนนู้นมาคนนี้อ่ะทั้งนั้นก็ตีคนนี้
ตีหัวคนนี้ ไม่ใช่คนหัวเราะแบบธรรมดาเป็นไหม
ตีคนนี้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 ไปตีคนนู้นเลยดีมาก
อาจังเดี๋ยวภูมันร้อง
ตะกี้โดนหัวพี่เลย ตะกี้เกือบโดนหัวพี่แล้วนะ เก๋ไม่ต้องอาไม่เรื่อง
<laughs>
เก๋ไม่ต้องตบมือน้องมันก็ยิ้ม อะไร อะไร
ดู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 
ตีหัวเพเลยตี ตีหัวเพตีหน้าพี่ท็อปแทน
ระวังโดนนะ
จะตักหนูอ่ะ กูจะตักหนู
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะออกมาใกล้ๆสิลูกเอ้ยออกมาสิลูก เห็นไหมน้องไม่รู้เรื่องเลยนะ เอ้ยน้องมันไม่รู้เรื่องเลยนะอันนั้นนั่นนั่นนั่น นั่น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 ระวังหัวพี่จ๋านะลูก เอาเถอะ เอาเถอะ